หากคุณเป็นคนที่ติดตามข่าวเทคโนโลยีอย่างใกล้ชิดคุณอาจจะได้ยินถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ Apple กำลังเตรียมตัวสำหรับ iPhone รุ่นครบรอบ 20 ปีในปี 2027 แต่คุณรู้หรือไม่ว่าข่าวลือเหล่านี้อาจจะเปลี่ยนแปลงวงการสมาร์ทโฟนไปอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับ iPhone รุ่นประวัติศาสตร์นี้ ดีไซน์ แผ่นกระจก ไร้ขอบ ฝันอันเป็นไปได้หรือไม่ Apple มุ่งมั่นที่จะสร้าง iPhone ที่ดูเหมือน แผ่นกระจก ไร้รอยต่อโดยกำจัดทั้งขอบจอและรูรบกวนสายตา ซึ่งอาจกลายเป็นความจริงในปี 2027 แต่คุณคิดว่าเทคโนโลยีนี้จะสามารถทำได้จริงหรือเปล่า และหากเป็นไปได้มันจะส่งผลต่อการใช้งานและออกแบบของเคสอย่างไร ลาก่อน Dynamic Island สู่ยุคกล้องและ Face ID ใต้จอ เพื่อให้ได้ดีไซน์ แผ่นกระจก ที่สมบูรณ์แบบ Apple จำเป็นต้องกำจัด Dynamic Island และรูสำหรับกล้องหน้าออกไปให้หมดจด แต่คุณคิดว่าเทคโนโลยี Face ID ใต้จอจะพร้อมใช้งานในปี 2027 หรือไม่ หรือ Apple จะต้องเลือกใช้ดีไซน์แบบ Face ID ใต้จอ แต่ยังคงเหลือรูปกล้องหน้า ขนาดเล็กไว้ อัปเกรดจอ COSEL บางลงสว่างขึ้นและประหยัดไฟ iPhone รุ่นครบรอบ 20 ปี มีแผนจะใช้แผงหน้าจอที่สว่างขึ้นและบางลงกว่าเดิมด้วยเทคโนโลยี Color Filter on Encapsulator CoE จาก Samsung แต่คุณคิดว่าเทคโนโลยีนี้จะส่งผลต่อประสบการณ์การใช้งานของคุณอย่างไร กล้องระดับโปร เซนเซอร์ HDR เทียบชั้นกล้องถ่ายหนัง Apple อาจนำเซนเซอร์ HDR แบบกำหนดเอง Custom HDR Sensor มาใช้เพื่อเพิ่มช่วง Dynamic Range Dynamic Range ให้กับกล้องฟิวชั่น แต่คุณคิดว่าเทคโนโลยีนี้จะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การถ่ายภาพของคุณอย่างไร ขุมพลังภายใน ชิป A21 2nm และโมเด็ม 5G ของ Apple เอง Apple มุ่งมั่นที่จะนำชิปโมเด็มที่ออกแบบเองมาใช้ใน line-up หลักทั้งหมด และตั้งเป้าว่าโมเด็มของตนจะมีประสิทธิภาพเหนือกว่า Qualcomm ภายในปี 2027 แต่คุณคิดว่าเทคโนโลยีนี้จะส่งผลต่อประสิทธิภาพและประสบการณ์การใช้งานของ iPhone อย่างไร ข้ามชื่อ iPhone 19 และเซอร์ไพรส์ iPhone จอพับ มีความเป็นไปได้สูงมากที่ Apple จะข้ามชื่อ iPhone 19 ไปและเปิดตัว iPhone 20 หรือ iPhone 20 ในปี 2027 แต่คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลต่อกลยุทธ์การตลาดของ Apple อย่างไร ไทม์ไลน์การเปิดตัว กลยุทธ์ใหม่ของ Apple Apple อาจเปลี่ยนกลยุทธ์การเปิดตัวในปี 2027 โดยแบ่งเป็น 2 รอบ แต่คุณคิดว่ากลยุทธ์นี้จะส่งผลต่อการแข่งขันในตลาดสมาร์ทโฟนอย่างไร คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่า iPhone รุ่นครบรอบ 20 ปี จะเปลี่ยนแปลงวงการสมาร์ทโฟนไปอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ และเทคโนโลยีใดที่คุณต้องการให้ Apple นำเสนอมากที่สุด